ได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย a c t a c Easy สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้
ครับ ครับ ขนมขายไงครับ
โห ห่อใหญ่อะ5 บาทห่อเล็กอะ10 บาทครับ
งั้นผมเอาห่อใหญ่ครับ
ห่อใหญ่หมดอะค่ะเหลือแต่ห่อเล็ก
เอา แล้วป้าจะพูดทำไมครับเนี่ยผมเอาห่อหนึ่งแล้วกัน
คุณ
อะไรคะ
ผมมีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีอะไรคะ
ผมถูกรางวัลที่หนึ่ง60 ล้าน
60 ล้าน
ดีใจไหมจ๊ะ
ดีใจมากเลยค่ะ
เอาอย่างนี้นะเข้าไปในบ้านนะเก็บเสื้อผ้าของคุณใส่กระเป๋านะของใช้อะไรทุกอย่างของคุณใส่กระเป๋าให้หมดแล้วเตรียมเดินทาง
ทำไมใจร้อนจังอะคะจะพาฉันไปต่างประเทศแล้วเหรอ
ใครไปต่างประเทศ
ก็ที่คุณบอกให้ฉันเก็บเสื้อผ้าไง
ให้คุณเก็บเสื้อผ้าแล้วออกไปจากบ้านหลังนี้ ผมจะเอาเมียใหม่เข้ามาอยู่แทน ยิ่งอยู่ยิ่งหน้าเหมือนปลวกแนนซี่ ไงเมียใหม่ฉัน
นี่สวยกับฉันแล้วเหรอ
ไม่ต้องพูด เก็บเสื้อผ้าให้เรียบร้อยถ้าฉันกลับมาเธอยังอยู่ตาย พี่มีเงินอยู่60 ล้านหนูจะกินอะไรจ๊ะ
โอ้ยอยากกินตำบักหุ่งซกเล็กลับเรือ
โอ้โหไปเลยยี่หล่าไปเลย
ไอ้ตา รวยแล้วลืมเมีย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
หมวดไม่อยู่หมวดไปเที่ยวเหลือผมคนเดียวเหตุการณ์ปกติครับผม
นี่มันมุกลิเก ไอ้บ้านี่ไปดูลิเกมาแล้วก็จำมาพูดแอบหลับเหรอ
ไม่ได้แอบก็หลับให้เห็นเห็นเนี่ย
ทำงานให้มันรู้จักตั้งใจทำเว้ยเฮ้ยบริษัทฉันนะเว้ย ฉันเจ๊ง แกออกไปแกก็มีงานทำใหม่แกก็ไม่ได้ขาดทุนกับฉัน ฮะ แล้ววันนี้เป็นไงมีลูกค้าเข้ามาไหม
อ๋อจากเช้ามามีคนเข้ามา5 รายครับ
เขามาติดต่องานใช่ไหม
มาขอเข้าห้องน้ำ สงสัยมันจะเห็นสำนักงานเราเป็นส้วมสาธารณะแล้วมั้ง ก็เข้ามาไอ้สี่รายแรกไม่เป็นไร อีรายที่ห้าเข้ามาไม่ยอมล้างส้วม โอ้โหลาดเท่าไรก็ไม่ลงลาดเท่าไรก็ไม่ลง โอ้ยแล้วก็ไอ้ยำวุ้นเส้นน่ะผมยำให้เสร็จแล้วนะ ครับ
ไอ้บ้า ไปจำใครมาเนี่ยฮะเล่นเลอะเทอะมากเลยทุกวันเนี่ย
ก็ลองเอามาเล่นดู
แล้วมันเข้ากับเรื่องไหม
มันก็เข้าใกล้มุกห้องน้ำนี่ไง
เถียงไม่เข้าเรื่อง
ไม่เถียงอะพูดให้ฟัง
เถียงคำไม่ตกฟาก
ตกฟากก็ขาหัก
ไปน้ำคุณ
ไปน้ำใสก็โดนฉมวก
เนี่ยทะลึ่งใหญ่แล้ว
ทะลึงถึงฟ้าถลาลงดิน โว้ย
จะพูดเอาอะไรนักหนาเนี่ย
ขยันตีจังเลยหัว แม่ รับจ้างทุบหัวปลาช่อนไง
ไอ้อัปลักษณ์เอ้ย
เอกลักษณ์ เรียกอัปลักษณ์
ใครตั้งชื่อให้แกว่ามันเพราะตรงไหนวะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้รัก
อ้าวรักอ่ะเพราะฮะ
มันดียังไงเนี่ยชื่อมึงเนี่ย
อ้าว เอกลักษณ์ก็ไม่ดีเหรอสบู่มีไหมมีแต่สบู่รักสบู่รามมีไหมล่ะ เกาลักมีไหมเกาลาม มีแต่เกาลัก
งานเนี่ยบริษัทเราเนี่ยไม่มีลูกค้าเข้ามาแล้วตอนนี้ไปรับสมัครไอ้พนักงานใหม่ด้วย
ครับ
ไอ้อยู่ในออฟฟิศคนเดียวอย่างแกเนี่ยมันยุ่งจริงๆเลยทำงานไม่ได้เรื่อง
แม่แต่ก็ไม่เห็นมีใครเข้ามาเลยเช้าเนี่ย ทำไงดี
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะมีอะไรให้พวกผมรับใช้บริษัทของเรายินดีบริการเต็มที่เลยครับเพราะว่า ของเราเนี่ยบริการดีอยู่แล้ว ผมราคาก็ไม่แพง
คือผม
เราคิดราคากันเองคุณ
กลับมาที่
ได้ เพราะว่า คือบริษัทเราติดป้ายเขาไว้เขาเห็นป้ายเลยใช่ไหมรับสมัครลูกค้าจำนวนมาก
คือว่าคุณจำผมไม่ได้เลยครับผมนี่ยังไงคนที่จ้างคุณสองคนเนี่ยไปสืบเรื่องเมียของผมคนนี้เนี่ยครับจำไม่ได้เหรอครับ
คุณ
ใช่ไหม
ระเบิดศักดิ์ไงครับ
ระเบิดศักดิ์
ครับผม
อ๋อ ใช่แล้วใช่แล้ว
ที่จ้างเราบริษัทเราไปดูไปไอสืบเมียคุณ
ถูกต้องครับ
ว่าไปความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วคุณผู้หญิงก็จ้างพวกเราให้สืบเรื่องสามีคุณใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
แล้วเป็นไงครับ
เพราะว่าพวกเราสองคนน่ะกำลังหึงกันอยู่ฉันกลัวมันมีคนใหม่อ่ะ
งั้นแล้ว เราทั้งสองคนก็เข้าใจกันดีแล้วครับ
นั่นไงล่ะครับผมบอกแล้วว่าบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทนักเสิร์ฟแบบว่ามีคุณค่ามีคุณภาพทำให้ผัวเมียของคุณ
ดีกัน
ปองดองรักใคร่แล้วก็มีความสุขเพราะนักสืบของเรา
ก็
ถูกต้องครับ
แปลกจริงๆคุณนายไม่น่าจะหึงหรอกหน้าสามีคุณนายหน้าอย่างนี้ใครจะเอา
ผมไม่หล่อแล้วครับแต่เล้าใจครับ ที่ผมมาวันนี้ผมจะมีรางวัลให้คุณสองคนครับ
ว้าย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยากได้ทั้งสองคนเลยนะครับ
แหมถือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ย
เข้ามาใกล้ๆครับเข้ามาใกล้ๆครับเอาหน้าชิดๆกันครับ
เอ๊ะ อันนั้นนะ
เอาหน้าชิดกัน
หลับตาหลับตาด้วยครับเรานึกถึงรางวัลครับหลับตานะครับ
อ๋อครับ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 
นับนะครับนับ1 ถึง 3นะครับ
ครับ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 
1 2
โอ้ย
เฮ้ย นี่
เป็นไงล่ะ
คุณทำอะไรเนี่ย
โอ้
ทำไมทำผมอย่างเงี้ย
นี่ไงรางวัลทำอย่างนี้ได้ไงคุณไม่ถามไอ้นักสืบอะลูกน้องของคุณเนี่ยไอ้ตัวแสบอะ
เขาไปทำอะไรเสียหายอ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เก๊เก้ลากมันออกมาลูก
ไหนนี่ลูกชายคุณ
ลากมันออกมา
นี่ไง
อะไรลูก
เห็นเป็นเผือกไง
ไงอะน่ะ
เนี่ยมัน ไหว้นะ
ไหว้ทำไม
เอ้าขณะพระเทศเนี่ยยังไหว้นี่มันเทศนะ
อ้าว
ไม่ใช่อย่างนั้นพ่อให้ลากไอ้นักสืบตัวแสบออกมาไปเร็วๆ
โอ้ลากมันออกมา
ก็ไปบอกให้ลากมันออกมาก็ลากมันมาสิครับ
มันก็คือ
เอาเฮ้ย
มาเลย
อ้าว
มาแล้ว
ทำไมแต่งตัวให้มันแบบนี้
เอ้าพ่อไม่เคยดูข่าวไงที่ปวีณาพาไปออกข่าวอ่ะ
จะบ้าไงมันไม่ใช่คดีข่มขืนถอดแว่นออก อะไรเนี่ยออกดิ เอ้าตอนนี้อะไรเนี่ย
กุญแจมือ
กุญแจมือที่ไหนอันนี้มันกุญแจบ้าน
อะไรมันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในมือไง
นั่นไงกุญแจมือ
ถอดออกเลย
แล้วมันทำไมสภาพยับเยินอย่างนี้ล่ะครับ
ก็นี่แหละลูกน้องตัวแสบของคุณน่ะที่จ้างให้ไปสืบเรื่องของผมสองผัวเมียมันสืบไม่สืบเปล่ามันแอบถ่ายคลิปวิดีโอผมสองคนด้วย
เฮ้ย
อ้าว
แอบถ่าย
ถูกต้อง มันไปแอบอยู่บนฝ้าเพดาน
ใช่
พวกผมสองคนเนี้ยสองคนผัวเมียกำลังมีความสุขกันเลยสักพักไอ้นี่หล่นลงมาโครมเลยเนี่ยผมจับตัวมาส่งพวกคุณเนี่ย
ดีนะที่มันสารรูปซะก่อน
สารภาพ
สารภาพ
ไม่งั้น ฉันถึงไม่เอามันส่งตำรวจฉันก็เลยเอามันไปส่งที่นี่
ใช่ แล้วแกมีปัญหาอะไรไหม
มีครับ
อะไร
คนประเทศอะไรมาไม่ถึงประเทศไทยครับ
คนอังกฤษ
ไม่ใช่
คนอะไร
คนจีน
คนจีนยังไงวะ
ถึงไทยเลี้ยว
ถึงไทยเลี้ยวเก้
ครับ
จัดการมันลูก
ได้เลยเอาขนาดไหนอะ
ขนาดถึงไทยเลี้ยวเพราะว่ามันต้องเละลูก
ได้เลย พ่อ
ครับ
เละขนาดนี้พอไหม
พอแล้วลูก ป้าไหมล่ะ ให้จัดการมานุ่น นี่นะ ลูก
เดี๋ยวผมจัดการเองครับผมจะจัดการมันเองครับถ้ามันทำงานแบบนี้นะผมขอรับผิดชอบตรงนี้ครับ
ดีมากครั้งนี้นะฉันจะไม่เอาเรื่องนะแต่ครั้งต่อไปแล้วไม่ได้นะ
ครับครับ
ครั้งนี้ฉันยกให้นะ
ครับ
โอเคไปกลับ
ขอบคุณครับ
ไปลูกกลับ
เอามันมาด้วย
เอามันมา
ได้
อ้าว
อะไรอะไร
ก็พอบอกให้เอามันมาด้วย
เอามันหมายถึงมันอันนี้ มันเปื้อนรู้เปื้อนรู้ไหม เร็วไปเร็ว
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ทำไมงามหน้าไหมล่ะ
เวน
มันเป็นยังไง
เป็นยังไง แล้วก็ ขึ้นไปทำไมบนฟ้า
ทำไมบนฟ้า
ขึ้นไปไหม
ขึ้นไปทำไม
ฮะ
ฮะนี่กับ
เวนจริงๆเฮ้ย
จะพูดนำฉันทำไมเนี่ยฉันเป็นเจ้านายแกนะเว้ย
ก็ต้องถามมันอยู่ดีครับ ขึ้นทำไม
ขึ้นไปทำไม
ก็ผมจะขึ้นไปดู
แล้วฟ้ามีอะไร
แล้วฟ้ามีอะไรไอ้นี่ก็พูดนำกูอยู่เนี่ย
ก็ต้องถามมัน ฟ้ามีอะไร
บนฟ้าครับมีสิวมีกะมีเกลื่อนด้วยครับ
เฮ้ยจริงๆแล้วมันล่วงไปได้ยังไง
โอ้จริงๆงานเนี้ยจะไม่พลาดหรอกครับ
แล้วยังไงถึงพลาด
โอ้โหแต่บ้านคุณนายเขาอะ รกมากหนูนี่เต็มเลยครับผมเนี่ยรกกว่าหนูดูมันกัดเสื้อผมขาดหมดเลย
โอ้โห
ผมกำลังจ้องแอบถ่ายอยู่กำลังถ่ายปุ๊บผมได้ยินเสียงคุณนายเขาตะโกนขึ้นมาครับ ช่วยจับหนูหน่อยช่วยจับหนูหน่อยผมก็นึกว่าเขาให้ผมช่วยจับหนูให้เขาหน่อย ผมก็เลยวิ่งจับหนูจะล่วงลงมานี่แหละ
เฮ้ยไอ้ที่เลวที่สุดคือไปแอบถ่ายผัวเมียเขาในห้องน่ะนะไม่แอบถ่ายคลิปเขาทำไม
เฮ้ยจริงๆ
นิสัยนักสืบมันไม่ใช่ไม่ใช่นักสืบ แล้วคลิปอยู่ไหนเอามาดูกัน
ว่าไม่ยก
ไม่ใช่
มันไปถ่ายมาจริงหรือเปล่าลบทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะครับ
เป็นจริงๆ
มันเวรกรรมจริงๆ
นึกว่าถ่ายมาจะได้ไปลงแผ่น
บ้า
เดี๋ยวเข้ามาได้ยังไง ประตูอยู่โน่นไอ้บ้าเดินทะลุกำแพงมังบ้า
อ้าว
เข้ามา ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรเหรอครับ
ผมน่ะไม่มีธุระแต่คนที่มีธุระอยู่นู่น
เชิญครับ
เห็นหน้าฉันละรู้ใช่ไหมว่าฉันเนี่ยมาทำไม
มาทำไม
มาไหมวะ
นั่นน่ะสิไม่มีอะไรนี่ไป
ว้าย คุณนายมาทวงหนี้เขาไงค่าเช่าอะค่าเช่า
ทำไก่เหรอทำไก่เหรอ
อะไรค่าเช่า
เออ
เอามาแล้วมาอีกเมื่อวานผมก็ให้ไปแล้วไง 2,000 ไง
2,000 เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย โทษ
เออ
บ้าแล้วยังไม่ได้
ยังไงแน่คุณนาย
หรือเปล่าแกให้หรือเปล่าแกให้หรือเปล่า
ให้ไปแล้ว 2,000 ใช่ไหมค่าเช่าสำนักงาน 2,000 ผมให้ไปแบงค์500 3 ใบใช่ไหมแบงค์50 40 ใบ
แบงค์พัน
อีก2อีก3 ใบ
เดี๋ยว
แบงค์
ที่แกพูดมาเนี่ย 20,000 กว่าแล้วนะ
นี่มันเกิน
ค่าเช่าแค่ 2,000
เรา 2,000 ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
2,000 ใช่ไหม
2,000 2,000
ที่ฉันมากัน
ใช่ใช่
เรียบร้อยแล้วนี่
เรียบร้อยแล้วโอ้โห
งั้นขอโทษ
คนอย่างผมแหม ระดับคนมีบริษัท
โอเค
จะแหกปากทำไมเนี่ย
ปล่อยมันมันไม่เจ็บคอก็เรื่องมัน
ไม่เดี๋ยวจะบอกคุณนายว่ามันให้เมื่อไหร่
ก็ดูบัญชีเปิด
เดี๋ยวคุณนายบ้าหรือเปล่าเมื่อวานเราไม่ได้มานี่
ก็ดูบัญชีซิดูบัญชีจะรู้เลย
เราไปเก็บที่ตลาดเราไปซอย5นี่ไง สำนักงานสำราญ ยังไม่ได้จ่ายเนี่ยไม่มีอะไร
นี่ไงนี่ไง ยังไม่ได้จ่ายเนี่ยในบัญชีไม่เห็นมีเลย
โอ้ย
อะไร
มั่ว
นี่ลูกน้องผมนะ
ก็นี่ผมก็ลูกน้องคุณนายไงคุณอย่ามามั่วผมดิ
ผมจ่ายไปแล้วไม่เชื่อถามมันสิผมจ่ายไปแล้วถาม
พูดมา
ถามมัน
จ่ายแล้วเหรอบัญชี
ในบัญชีไม่มีอ่ะ
ฮะ เมื่อวานอยู่เหรอเมื่อวานเราไม่อยู่
เฮ้ย
ในสมุดบัญชีมันไม่มี
ก็ไม่มีไง
ก็หลักฐานไงบัญชีไม่ได้เซ็นเอาไว้ คุณยังไม่ได้จ่ายนี่
แล้วจะเอาอะไรกันนักหนา แล้วฉันก็ไม่กลัวด้วย เพราะฉันก็รู้กฎหมายได้ดี ในการปล่อยเงินหรือว่าเก็บค่าเช่าเนี่ยทำยังไงถึงจะถูกกฎหมาย อย่ามาบังคับจิตใจกันมากนะ ฉันอาจจะทำอะไรที่ฉันไม่เคยทำมาก่อน
นายระวังตัวนะครับ
จะให้ฉันทำไหม ทำเดี๋ยวนี้ก็ได้ ทำเลยก็ได้ นายครับ ขอร้อง
บ้ากูใจหายหมดนึกว่าควักปืน
ขอร้องเถอะตอนนี้ผมยังไม่มีตอนนี้มันขัดสนจริงๆค่าน้ำค่าไฟแม่ค่าข้าวจะกรอกหม้อยังไม่มีเลยผัดผ่อนไปก่อนนะจ๊ะคุณนายจ๋า
เป็นไง
นะจ๊ะคุณนาย
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับเจ้านายอย่างนี้ใช่ไหมครับที่เขาเรียกว่าคนเลือดเข้าตาหมาจนตรอกอะ
โธ่นึกว่าจะแน่
โซมอะไรโซมอะไรโซมอะไรคุณนายเนี่ย
สงสารนะครับคุณนายนะ
นี่ลุกขึ้นตอนนี้พวกฉันจะอายุสั้น
ใช่เห็นว่าแกแก่แล้วนะ
วายไม่ดูอายุตัวเองเลย
ก็มันยังไม่มีจ่าย
จะให้เผาไหม
โอ้ยอย่าเผาเลยครับ จะเผาสำนักงานเลยครับ
น้ำพริกเผาอ่ะ
หรือจะให้ลงเรือล่ะ
โอ้โห
โอ้โหจะให้ลงเรือ
จะลงเรือไปฆ่ากลางทะเลเหรอครับ
น้ำพริกลงเรือ นรกไปนรก
โอ้โห อย่าเลย ยอมเขาเถอะเดี๋ยวจะถึงปลาร้าเขา
ขอเอาคุณนาย ขอร้องเธออย่าทำอะไรผมเลยจะให้ผมทำอะไรเพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่ เก็บค่าเช่าสำนักงานก็ได้นะครับ
แกรับปากแล้วนะ
ครับ
เอาเลย
ทุกคนได้ยินนะ
ครับ
แกเลิกกับเยสมได้ไหม เลิกกับเยสม
ได้
แกทิ้งลูกทิ้งเมีย ทิ้งโรงงาน และมาอยู่กับฉัน
ได้ไหม
อย่าว่าแต่ทำเลยครับแค่พูดนี่ก็ร้อนไปครึ่งโรงงานแล้วครับ
เอาอะไรมาทำอย่างอื่นครับคุณนาย
เอางี้กันแล้วกันนะ ฉันจะให้แกเนี่ยนะทำงานให้ฉันชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวเดือนหน้านี้ฉันจะไม่อยู่ฉันจะไปช้อปปิ้งที่ปอยเป็ด
โอ้โห
แกต้องไปสืบมานะ
สืบเรื่องอะไรครับ
ระหว่างฉันไม่อยู่เนี่ยผัวฉันไปทำอะไรมาบ้างมันมีกิ๊กมีสาวมีอะไรหรือเปล่าเข้าใจไหมแกต้องไปคอยสืบคอยเป็นหูเป็นตาให้ฉัน
เรื่องผัวคนไหน
ไปจ้างมันน่ะเหรอให้สืบเรื่องผัวคุณนาย
ใช่
ปะโธ่จะบ้าแล้วไปจ้างมันทำไม
ทำไม
ถามผมสองคนนี่ก็รู้
จริงเหรอ
เป็นเพื่อนนะเพื่อนผัวคุณนายเหรออยู่คณะเดียวกัน ไปเล่นตลกไปที่ไหนที่ไหนต่างจังหวัดนี่นอนห้องเดียวกันรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
จริงไหม
ไม่ถามมันจะบ้าอะไรนี่เป็นคนละคณะ
เฮ้ยเหรอ แล้วมันอยู่ต่างจังหวัดมาทำอะไรบ้าง
บังเอิญผมไม่ใช่นักสืบครับ
มันถุยจริงนะเนี่ย
แล้วพูดทำไม
พูดเหมือนเครื่องนะ
เอางี้ ถ้าแกสืบให้ฉันได้แล้วก็ ฉันให้แกเช่าฟรี